ปรากฏการณ์ใหม่ พร้อมแล้ว CTH Broadband TV พร้อมแชร์พรีเมียร์ลีกสดๆ ตลอดฤดูกาล ครบทุกความบันเทิงสำหรับทุกคนในครอบครัว ด้วยช่องคุณภาพระดับโลกกว่า 140 ช่อง และช่อง HD มากถึง 31 ช่อง พร้อมแชร์มิติใหม่แห่งการรับชม ด้วยเทคโนโลยีที่เหนือกว่า เพื่อที่สุดแห่งประสบการณ์ความบันเทิง
CTH, we share.
CTH กระบี่ ติดต่อกระบี่เคเบิลทีวี 075 620 382
Car Corner มุมดีๆ ที่มีแต่เรื่องดีๆ เรื่องรถมือสอง มุมของคนรักรถมือสอง ทั้งซื้อ ขาย แลกเปลี่ยน ที่เราใส่ใจในทุกรายละเอียดของรถมือสอง และลูกค้าคนสำคัญ รถต้องชั้นยอดกับลูกค้าชั้นเยี่ยม ออกรถง่ายๆ เท่าที่คุณคิด อุ่นใจในทุกรายละเอียดที่ Car Corner พร้อมโซน car care ที่ Clean Corner มุมล้างรถระดับมาตรฐานกับโปรสุดพิเศษ ล้างรถครบ 3 ครั้ง ล้างฟรี 1 ครั้ง และโซนกาแฟที่โกปีเดอะคาร์มุมคลาสสิกของคอกาแฟ กับอีกหนึ่งโปรพิเศษ ดื่มครบ 10 แก้ว ฟรี 1 แก้ว มาตรฐานทุกการบริการ อุ่นใจในทุกรายละเอียดเรื่องรถมือสอง และทุกโซนบริการที่ Car Corner ตรงข้ามป่าทางเข้าวัดถ้ำเสือ เยื้องบิ๊กซีกระบี่ Car Corner โทร 075 663 234 086 888 8497 และ 080 533 3386 รถสวย รถดี มีที่ Car Corner
Car Corner.
I see the way he walks into the room and then he speaks. So sweet, every word from his lips is like honey. I know he loves me. Hear the way he sings and the way he strums his instrument, the way he jams and the way he treats his family. He's funny. I'm finally writing you a love song, baby.
หยุดงอนก่อนนะ โทรมาหาพี่ก็เข้าใจ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการหรอยรอบเมือง ตอนนี้เราอยู่ที่ตัวเมืองศรีราชานะครับ ซึ่งเวลาก็ประมาณ 10 โมงช่วงเช้าๆเงี้ยก็ถามคนโน้นทีคนนี้ทีว่าหาอะไรรับประทานดีเขาก็แนะนำให้มาที่ร้านต๋อยเป็ดพะโล้ศรีราชาเขาบอกว่าเป็ดพะโล้ที่นี่อร่อยมาก ไปพิสูจน์กันว่าจะอร่อยขนาดไหนครับ
อย่าเพิ่งร้อนใจรีบวางไปก่อน โทคนต้นสายอย่าเพิ่งรีบงอนขอวอนก่อนครับใจเย็นหน่อยครับเดี๋ยวมารับรออีกนิดโทรติดแล้วครับเดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมารับดังอีกนิดเดี๋ยวรีบมารับมาครับเดี๋ยวมารับรับวันนี้ดีกว่าไม่รับเดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมารับรออีกนิดนะคนน่ารัก น่ารักนี้ งอนก่อนครับ อยากจะรับเร็วๆอีตาย แต่พี่เคมอไซค์ เป็นไปได้ไหมถ้าไม่ได้
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่กับเจ้าของร้านพี่ต่อยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ร้านขาย ต๋อยเป็ดพะโล้ศรีราชาเนี่ยเปิดมานานยัง
โอ้ครับว่าเปิดมานานแล้วต้องไล่ยาวเลยครับเพราะว่าตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่เปิดมาอยู่ที่ตลาด
ครับ
แล้วก็ ผมนั้นเริ่มมาต่อยอดธุรกิจจากท่านพ่อคุณแม่ครับแล้วก็
ครับ
เสริมเติมแต่งอะไรที่เราต้องการเพิ่มเติมหรืออะไรที่ถูกรสนิยมและถูกคอกับลูกค้าเราก็ปรับปรุงทุกอย่าง
ตอนนี้ยุคสมัยเปลี่ยนมันก็ต้อง
ต้องเปลี่ยนตามไป
ฮะ
นะครับรสชาติก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็รสชาติที่นี่เราปรับปรุงอยู่เสมอ
ครับ
ก็มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาตลอดเวลา
ครับ
เป็ดพะโล้ที่นี่เราเคยทำส่งให้กับโรงงานที่หรือว่าส่งต่างประเทศนะครับนะฮะ
อ๋อ
ให้ตึกของเครือสหพัฒน์นะฮะ
ครับ
เราทำส่งให้เป็นสูตรของมาม่ารสเป็ดพะโล้นะครับแล้วก็ทำส่งมาก็ประมาณเกือบ10 ปี
ครับ
นะครับแล้วก็เปิดร้านค้ามานี่ก็ประมาณ 20 ปีละ 19-20 ปีละ
เป็นร้านตรงนี้
ตรงนี้เราจะขยับมาเรื่อยๆคือการเติบโตของเราเนี่ยเริ่มต้นจากแค่รถพ่วงข้างเล็กๆครับ
ครับ ครับ
เป็ดพะโล้ตัวแค่ไม่กี่ตัวนะครับแล้วก็เริ่มมีคนติดใจมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราก็ทำการบริการลูกค้าให้ดีนะครับแล้วก็ขยายกิจการมาจนกระทั่งมาถึงตึกอาคารตัวเองนะครับแต่เจ้าจากรถพ่วงข้างเล็กๆนะครับจนมาซื้อตึกของตัวเองแล้วก็พัฒนาการแล้วก็บริการลูกค้าจนทุกวันนี้ลูกค้าให้ความเชื่อมั่นแล้วก็ให้ความ
ฮะ ครับครับ อ่า ครับ
เห็นว่าเราบริการดีด้วยแล้วก็ราคาไม่แพงด้วย
ครับ
นะครับเพราะเรายึดถือว่าผู้บริโภคนั้นก็ต้องใส่ใจเขาให้มากที่สุดแล้วก็ให้เขาได้กำไรมากที่สุดนะครับ
ครับ เมนูที่มีที่ขายที่ร้านมีอะไรบ้างครับ
อ๋อขึ้นชื่อเลยนะครับเป็ดพะโล้ครับกะเพราเป็ดครับเป็ดคั่วเค็ม
ครับ
นะครับเราจะมีหลักสูตรในการพูดจาของเราว่าข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ทอดข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบข้าวหน้าเป็ดข้าวกะเพราเป็ดเป็ดเป็ดไทยเป็ดทอดเป็ดพุ่งเป็ดทอดเป็ดไส้เป็ดหมูแกงก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ครับ
ลูกค้างงเฮ้ยทำไมพูดเร็วจังนะฮะทำไมพูดเร็วจังฟังไม่ทัน
อ้าว ฮะ ครับ
นะครับก็ขอใหม่อีกรอบหนึ่งอันนี้เป็นจุดดึงดูดอีกอย่างหนึ่งแล้วอย่างอีกเช่นหนึ่งอย่างหนึ่งคือว่าลูกค้าเข้ามาแล้วอยากกินอะไรนะครับก็คือพวกปีกปากขาคอลิ้นตูดดูดมัน
ครับ เขาเรียกอะไร
นะ อะไรสุดฮะ
ฮะ
อะไรสุดในร่างกายนะครับก็คือปีกนะปากขาคอลิ้นตูดนะดูดมันด้วยนะฮะดูดแล้วมีความสุขดูดแล้วมีอารมณ์
ครับ ครับ อ่า ดูดมันอ๋อ แทะเวลาแทะไป
ถึงจะได้มันใช่นะฮะแล้วรสชาติ
ขอแบบเร็วๆอีกสักรอบเนี่ย
ปีกปากขาคอลิ้นตูดดูดมัน นะ
<laughs> แบบว่าเป็นกลอนเลยนะฮะ
แล้วก็จะมีเรือด้วยใช่เรือเนี่ยเราจะเป็นเรือเล็กๆนะครับ
ครับ
ใส่พวกเครื่องในนะครับพวกเครื่องในเลือดไส้ขุนตับ
อ่า ครับ
นะฮะแล้วก็ไส้แล้วก็เลือดนะครับเป็นเรือลำ
ครับ
ครับ
นั่นก็คือเป็นเมนูที่ขายที่ร้าน
เมนูใช่เมนูหลักๆเลยของเราทุกฟ้าเข้ามาแล้วเนี่ยจะมาเน้นกันเลยว่าเอ๊ะวันนี้มาที่นี่แล้วต้องกินเป็ดพะโล้ให้ได้
ครับ
ต้องกินเป็ดพะโล้ให้ได้นะครับโดยเฉพาะ
อ่า
กะเพราเป็ดนี่เขาบอกว่าเป็นสูตรผัดซึ่งที่ว่าไม่เหมือนที่อื่น
ก็ฮะโอ้เสียดาย
ครับ ครับ
ไม่ได้กินวันนี้
วันนี้ไม่ได้กิน
เพราะว่าสั่ง
เดี๋ยวขากลับต้องแวะทานด้วย <laughs> เรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ
ไอ้ที่บอกเมื่อกี้กินมาเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับถ้าเกิดใครสนใจอยากจะมาทานนะครับอยู่ตรงไหนของศรีราชาครับ
ครับ ตรงนี้คือสายสุรศักดิ์1นะครับเส้นทางของเมืองศรีราชาเลยเส้นทางหลักเลยนะครับเข้ามาทางสุขุมวิทนะครับผ่านไฟแดงเก่ามา
ครับ ครับ ฮะ ครับ
ลงมานะครับจะอยู่เยื้องๆกับศูนย์นักเรียน
ครับ
ของศรีราชาหรือหน้ามหาวิทยาลัยสิรินธร
ครับ ครับผม
นะครับซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยของศรีราชา
ครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับท่านใดที่เดินทางมาศรีราชานะครับสนใจอยากมาทานเมื่อสักครู่อยากมาฟังจริงๆว่าไอ้ที่พูดไปนั้นมีอะไรบ้างนะครับมาได้ที่ร้านต๋อยเป็ดพะโล้ศรีราชาวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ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 
หยุดงอนก่อนนะ โทรมาหาพี่ก็เข้าใจ แค่รับสาไป เหตุไฉนไอ้จึงต้องงอน หน้างอไม่สวย เพื่อจะช่วยให้เธอเข้าใจจะช่วยให้เธอเข้าใจก็แค่รับชาไป ไม่ได้หมายความว่าไม่รักไม่ได้หมายความว่าไม่รักอย่าทำใจร้อนอย่าเพิ่งร้อนใจรีบวางไปก่อน โทคนต้นสายอย่าเพิ่งรีบงอนขอวอนก่อนครับใจเย็นหน่อยครับเดี๋ยวมารับรออีกนิดโทรติดแล้วครับเดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมารับดังอีกนิดเดี๋ยวรีบมารับมาครับเดี๋ยวมารับรับวันนี้ดีกว่าไม่รับเดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมารับรออีกนิดนะคนน่ารัก น่ารักนี้ งอนก่อนครับ
โอ้ท่านผู้ชมครับซัดเข้าไปทุกอย่างที่มีในร้านนะไม่ว่าจะเป็น เป็ดพะโล้เครื่องในแล้วก็อะไหล่คำว่าอะไหล่นี่ก็เป็นพวก ปีกคอตูดแล้วก็ปากเป็ดนะครับเป็นเมนูที่นี่เขาเรียกกันเป็นพวกกระดูกทั้งหลายแล้วก็ต้มจนเปื่อยก็อร่อยดีเหมือนกันนะครับและที่สำคัญ ที่นี่มีขายไก่หุบบอนซึ่งไก่หุบบอนเนี่ยเป็นไก่พื้นเมืองชนิดหนึ่งที่อยู่ที่บ้านหุบบอนอำเภอศรีราชานะครับเป็นไก่ถ้าบ้านเราก็คงคล้ายๆไก่บ้านครับรสชาติเหนียวหนึบหนับก็อร่อยดีเหมือนกันนะครับใครที่มาศรีราชาลองมาหารับประทานดูไก่หุบบอนและก็เป็ดพะโล้อร่อยเต็มท้องเลยครับวันนี้ครับ
เดี๋ยวมารับรออีกนิดโทรติดแล้วครับเดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมารับดังอีกนิดเดี๋ยวรีบมารับมาครับเดี๋ยวมารับรับวันนี้ดีกว่าไม่รับเดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมารับรออีกนิดนะคนน่ารัก น่ารักนี้
ร้านจีอศูนย์รวมของฝากอาหารพื้นเมืองและของฝากที่ระลึกที่ครบครันที่สุดในกระบี่น้ำพริกกุ้งเสียบสูตรเด็ด น้ำบูดูสูตรโบราณ กุ้งเสียบยำสมุนไพร สินค้าพรีเมียมระดับโอท็อป5ดาว และที่จีอเบเกอรี่เรามีอาหารและเครื่องดื่ม ทั้งอาหารไทยและฝรั่ง ข้าวน้ำพริกกุ้งเสียบไข่เจียวกุ้ง ไก่กรอบซอสมะนาวและยำจีอ กาแฟปั่นเม็ดมะม่วงและกาแฟเย็นน้ำผึ้งสด และกระบี่เพิร์ลภายในบริเวณร้านจีอท่านสามารถเลือกซื้อไข่มุกแท้ที่ร้านกระบี่เพิร์ลศูนย์รวมไข่มุกแท้จากฟาร์ม ไข่มุกเซาท์ซี มุกมาเบ้ มุกอโกยาท่านสามารถสั่งร้อยและขึ้นตัวเรือนได้ที่นี่ พร้อมรอรับได้เลย อย่าลืม แวะมาพบกับบริการที่ครบวงจรของร้านจีอ จากแยกคลองจีหลาด 1 กิโลเมตร ไปทางอ่าวนาง อยู่ทางขวามือ พร้อมให้บริการทุกวัน 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีโทร 075 622 924 5
บริษัทพอเองชวนทรานสปอร์ตจำกัด เราบริการรับส่งสินค้าทั่วราชอาณาจักร ด้วยทีมงานที่มีประสบการณ์นานกว่า 10 ปี เน้นการบริหารและการบริการที่มีคุณภาพตรงต่อเวลา และดูแลสินค้าของท่านให้ได้รับความปลอดภัย และถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ บริษัทพอเองชวนทรานสปอร์ตจำกัด ขนส่งสินค้ารวดเร็วทันใจ ปลอดภัย ราคายุติธรรม ต้องบริษัทพอเองชวนทรานสปอร์ตจำกัด ติดต่อสอบถามได้ที่ 081 925 8887 และ 081 857 8111